ขอเชิญกลุ่มดาวเนปจูนค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มดาวเนปจูน วันนี้มานำเสนอแบบจำลองระบบสุริยะของเรา ก่อนที่จะสร้างแบบจำลองระบบสุริยะของเรา ได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้มาจากอินเทอร์เน็ต ในการสร้างแบบจำลองในรูปแบบต่างๆ จึงได้สรุปกันว่าใช้อุปกรณ์ในการสร้างแบบจำลองดังนี้ 1. กระดาษลังกว้าง 40 ยาว 40 เซนติเมตร ได้ใช้กระดาษสีดำติดบนกระดาษลังตามที่ได้ตัดไว้แล้ว ได้ใช้ลิควิดในการวาดวงโคจรของดาวเคราะห์ 2. ใช้ดินเผาปั้นเป็นทรงกลมตามขนาดต่างๆ และตามลักษณะของดาวเคราะห์แต่ละดวงและดาวฤกษ์หนึ่งดวง 3. ใช้ลวดเสียบเพื่อยึดติดกับดาวเคราะห์ และเรียงดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงตามวงโคจร และดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง ระบบสุริยะประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง และมีดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงโดยเรียงจากดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน นอกจากนี้ยังมีดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์แคระ ดาวหาง และอุกกาบาต และยังมีดวงจันทร์เป็นบริวารของโลกหนึ่งดวง
มาดูแบบจำลองระบบสุริยะของดาวเสาร์นักเรียนจะเห็นว่าอะไรดวงใหญ่ๆนี่ ดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมอะไรที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์จะเห็นเล็กๆ
โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส และดาวเนปจูน โดยเรียงจากตามลำดับจากจุดใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดไปจนถึงห่างไกลจากดวงอาทิตย์ที่สุด ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน
แบบจำลองระบบสุริยะของกลุ่มดาวอังคารนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าดวงอาทิตย์ใหญ่ที่สุด ซึ่งดวงอาทิตย์เป็นอะไรคะ เป็นศูนย์กลางนั่นเอง ถัดจากดวงอาทิตย์ก็จะเห็นดาวอะไรเล็กๆสุดนี่ ดาวอะไรคะ ดาวดวงใดเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะคะ เก่งมากค่ะ คือดวงอาทิตย์นั่นเองคำถามที่สองครูจะถามว่า ในบรรดาดาวเคราะห์ทั้ง8ดวง ดาวเคราะห์ดวงใดที่มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์สั้นที่สุดคะ เก่งมาก ดาวพุธ คำถามสุดท้ายถามว่าเรียงลำดับดาวเคราะห์ที่มีวงโคจรสั้นที่สุด ไปจนถึงวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่ยาวที่สุดเรียง เยี่ยมมากตบมือให้ตัวเองอีกครั้งค่ะ